สวัสดีครับ ช่อง All Enjoy 52 นะครับ EP นี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับธนบัตรอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นชนิด 500 บาทนะครับ แบบที่ 15 นะครับ พร้อมจุดซ่อนอักษรลับนะครับ รุ่นนี้มีนะครับ ธนบัตร 500 แบบที่ 15 นะครับ ก็ประกาศใช้นะครับวันที่ 24 กรกฎาคม 2544 นะครับ ความกว้างนะครับ 7.20 เซนติเมตรนะครับ ความยาว 15.60 เซนติเมตรนะครับ ด้านซ้ายนี่จะเป็นแถบฟอยล์นะครับ นี่นะครับ แถบฟอยล์ มีคำว่าภปรนะครับ แล้วก็ฉัตรอยู่ด้านบนนะครับ นี่นะครับสัญลักษณ์ภปรนะครับ ลายน้ำก็ของร9นะครับ เราดูด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ก็ด้านหลังนะครับเป็น พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับณ ลานพระพลานะครับ มหาเจษฎาบดินทร์นะครับ ส่วน ทางซ้ายตรงนี้นะครับ เป็น ด้านข้างตรงนี้นะครับ เป็นภาพโลหะปราสาทนะครับ วัดราชนัดดารามวรวิหารนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นเรือสำเภานะครับ จะมีรูปเรือสำเภาอยู่นะครับ โอเคครับ ทีนี้ผมจะมา ให้ชมนะครับ จุดที่ ซ่อนอักษรไว้นะครับ เป็น ตัว WS นะครับ อันนี้ผมได้ข้อมูลมานะครับ ก็คือเป็นตัวย่อนะครับของชื่อคนออกแบบธนบัตรนะครับ ชื่อคุณท่านวีรศักดิ์นะครับ บางอันก็จะมีเต็มเลย อักษรที่ซ่อนไว้ก็เต็มชื่อเลยนะครับวีรศักดิ์ส่วน รุ่นนี้จะเป็นตัวย่อนะครับ WS นะครับ ก็ ธนบัตร585เนี่ยจะมีจุดที่ ทำอักษรลับไว้อยู่ 2 จุดนะครับ แต่ผมจะชี้ให้คร่าวๆก่อนนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ก็จุดที่ 1 ก็อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ แถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวจะขยายให้นะครับ จุดที่ 2 ก็อยู่ช่วงนี้นะครับ ตรง ปกคอนี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราซูมเข้าไปดูนะครับ จะมองเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะลองส่อง ขยายดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ WS เห็นไหมครับ ข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ WS เห็นไหมครับ เนี่ยชัดหน่อยครับ WS นะครับ เดี๋ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็อาจจะเห็นเลยถ้าคนตาดีนะครับลายๆเนี่ยครับ WS เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้นะครับ ขยายให้อีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย เอาไปไหนละ นี่ครับ เห็นไหมครับ WS นะครับ แล้วแถวนี้นะครับ นี่ นี่ครับ WS มีอยู่2จุดนะครับ รุ่นนี้ แล้วก็ข้อมูลที่ผมบอกนะครับว่า WS เนี่ยคืออะไร ก็เป็นตัวย่อของชื่อนะครับ คุณวีรศักดิ์นะครับ เป็นผู้ออกแบบธนบัตรนะครับ จะมีหลายๆรุ่นนะครับ ที่เป็นตัวอักษร WS นะครับ ก็เป็นชื่อของคนออกแบบธนบัตรนะครับ ให้เกียรตินะครับ ก็คือเอาไปทำจุดไว้นะครับ ในธนบัตรนะครับ 500 แบบที่ 15 นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็ยังสามารถพบเจอนะครับ แต่ถ้าสภาพไม่ผ่านใช้ราคาก็ยังไม่แรงนะครับ ไม่เกิน 600 บาทนะครับ ในหมู่นักสะสมนะครับ ราคานี้ โอเคครับ ไว้พบกัน EP ถัดไปครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ